รีโมทรถยนต์ใครแบตหมดไม่ต้องตกใจนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม AquarTech ไว้ด้วยค่ะ รีโมทรถยนต์เรารุ่นนี้เป็น นิสสันซิลฟี่ นะคะ ถ้าแบตหมดนะคะ ให้พลิกด้านหลังแล้วก็เลื่อนตรงนี้มันจะมีกุญแจ manual ซ่อนอยู่นะคะ เอาไว้ไขรถได้นะคะ ล็อกรถหรือว่าเปิด unlock รถ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือไขควงปากแบนนะคะ เพื่อจะมาแกะตัวรีโมทนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูปากนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้มันจะมีสลักอยู่ข้างๆเป็นช่องนะคะ ตรงตัวรีโมทเราสามารถงัดแกะออกมาได้เลย แล้วก็ตัวถ่านนะคะ เราสามารถไปซื้อที่ Home Pro หรือว่า เซเว่น นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดราคาอยู่ที่ 48 บาท ซื้อให้ถูกนะคะ ก็คือต้องเป็นแบบกลมแบนตัวนี้ แล้วก็เป็น cr2025 เพราะว่ามันจะเป็นความสูงของตัวแบตเตอรี่เพื่อใส่กลับเข้าไปที่ตัวรีโมทค่ะ เวลาใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปก็ให้พลิกแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์บวกมันจะอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็หงายตัวแบตออกมาเป็นด้านที่เป็นด้านๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดรีโมทให้แน่นนะคะ มันก็จะลงสลักนะคะ ค่อยๆปิดก็ได้ค่ะ เราก็ดูตามสลักพลาสติกอย่าให้มันหักนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 48 บาทไม่ต้องไปให้ที่ศูนย์ทำนะคะ เราเปลี่ยนเองก็ได้ง่ายๆเลยค่ะ